สิงโต นายอยู่ไหนเนี่ย
ตอนเธออ่านจดหมายฉบับนี้ ฉันคงออกจากบ้านนี้ไปแล้ว ขอโทษที่ฉันไปโดยไม่ได้บอกลาเธอนะ ฉันคิดว่าการจากไปของฉัน คงจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น และทำให้คุณไกรสอนพอใจ ฉันรักเธอนะดวงใจ และจะยังรักเสมอ ฉันยังปรารถนาดีกับเธอในทุกๆเรื่อง ถ้ามีโอกาส เราคงได้พบกันอีกครั้ง
ดวง แกเป็นอะไร
มุก สิงโตไปแล้วอะ สิงโตไปแล้ว
ใจเย็นๆนะ
คุณปู่ สิงโตออกจากบ้านไปแล้วอะ
ปู่รู้เขามาลาปู่
คุณปู่ทำแบบนี้ทำไมอะทำไมปู่ต้องไล่เขาไปด้วยอะ
ปู่ไม่ได้ไล่เขาเต็มใจจะไปจากที่นี่เอง ที่เขาทำไปเนี่ยเขาทำเพื่อหลานนะ แต่ต่อไปดีนะหลานไม่ต้องกลับไปที่หมู่บ้านเขาทองอีกแล้ว ปู่จะดูแลหลานด้วยชีวิตของปู่เอง และจะตามหาคนร้ายให้เจอให้ได้
ไม่ค่ะ ดวงใจจะกลับไปที่นั่น
ดวงใจ
ดวง อาขอร้องเถอะนะ อย่าขัดคำสั่งคุณปู่ เชื่อคุณปู่เถอะ
ไม่ค่ะ
ยายดวง ถ้าก้าวขาไปอีกก้าวเดียว ไม่ต้องมาเรียกปู่ว่าปู่อีกต่อไป กลับขึ้นห้องไป ไป
ดวง เรากลับกันก่อน เดี๋ยวค่อยคิดหาทางกัน ไปเร็ว
BUGABOOINTER